ว่าคะเรียนเชิญเลยค่ะ จะเห็นคุณครูแต่งตัวสวยมากเลยลูก
ทั้งหมดพุ่ง ทำความเคารพท่านประธานนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เรียนเชิญค่ะคุณครูกลับกับเราฮะ
เนื่องในวาระวันเฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ 88 พรรษา โรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่มได้ทำพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับสถานศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง คณะครูที่อยู่ณที่นี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในวันนี้ ทางโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่มได้มาโดยพร้อมเพรียงกันณบริเวณพิธี โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี นายอเนกคำยังผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่มลงนามถวายพระพรและเปิดกรวยสักการะวางพุ่มเงินพุ่มทองขอกราบเรียนเชิญค่ะ พุ่มเงินพุ่มทองค่ะ ในช่วงนี้นะคะท่านประธานในพิธีได้ถวายเครื่องราชสดุดีวางพานพุ่มทอง วางพานพุ่มเงิน และเปิดกรวยดอกไม้ค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานลงนามถวายพระพรค่ะ
ว่ามึงสิเหลือ ผู้ชายซื้ออย่างดีเล่น7,000แต่ว่าถ้าข่อยบ่มีลูกเจ้าของ
แม่นบ่
อืม
เรียนเชิญท่านประธานกล่าวคำอาเศียรวาทราชสดุดีค่ะ
ขอเดชะใต้ฝ่าพระบาทรับสดจิต ทั่วประเทศ สุขร่มเย็นเป็นทุกที่ พระหทัยเปี่ยมวิสุทธิ์ ดุจนที ทรงปราณีปวงประชา มาเนาการ พระชูศีลรวมดวงใจใต้ฟ้าของ แนวครรลองราชร่วมพักสมัครสมาน ทรงเกื้อกูลบริบูรณ์เพิ่มพูนทาน นึกเนื่องนานบริสุทธิ์รุดสกล คลาเดือดร้อนอุทกภัยทั่วไทยหมอง พระองค์ตรองการช่วยเหลือเอื้อทุกหน พระราชทรัพย์ทรงประทานบานประบน สายพระเนตรเจตทรงยนต์ทรงห่วงใย 5 ธันวามาบรรจบนบพระบาท พระทรงปราดพระโรคาพระลาวิสัย เชิญไตรลักษณ์มิ่งมงคล โดนอำไพ พระทรงชัย ทีฆายุรุยืนนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายอเนกคำยำผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม พร้อมด้วยเหล่าข้าราชการครูนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนชุมชนบ้านวังเพิ่ม
เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชตรงนั้นระวัง แถวตรง ลุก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  ลุกขึ้นลุก ถวายพระนับ
ขอเดชะ